งจากการเผานะ ในรอบที่สี่นี่ปีนด้วยกันหมดเลยคุณผู้ฟังแต่ว่าเราทุกคนก็เคยทำผิดต่อศาสนพิธีก็คือทำบุญแบบผิดๆนั่นแหละนะครับ โดยไม่ได้ศึกษาบุญอย่างแท้จริง อันนี้เจ็ดวันรอบที่สี่ เจ็ดวันรอบที่ห้า เจ็ดห้าสามสิบห้าตายได้สามสิบห้าวัน นะครับ เจ็ดวันรอบที่ห้า วิญญาณของผู้ตายก็จะเดินทางกลับมาหอตรงนี้เป็นหอคอยสูงขึ้นไป เขาเรียกว่าหอดูบ้านเก่า กลับมาบ้านส่องดูบ้านเดิม ส่องกลับมาก็เห็นลูกเห็นหลานเห็นคนในครอบครัว เป็นสามีภรรยา ต่างๆในฐานะต่างๆคนในครอบครัว ต่างไว้ทุกข์ด้วยความเศร้าโศกเสียใจ กับการตายของตัวเอง นะครับ